โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างตารางที่ใช้สำหรับการจัดเก็บหมวดหมู่ของสินค้านะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น category นะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นข้อมูลสำหรับตัว combo box ตรงนี้นะ category combo box นะและอีกหนึ่งตารางก็คือตารางสินค้าเนาะ product นะครับ เราจะใช้สำหรับการเก็บข้อมูลสินค้าต่างๆเนาะตรงนี้ โอเคครับ ก็อันดับแรกนะ ให้เราเปิดตัว MySQL Workbench ขึ้นมานะครับ เราจะไปทำการเพิ่มตารางในฐานข้อมูลของเรานั่นเองนะ ก็คือไปที่ Node Table นะ คลิกขวาเลือก Create Table เลยนะตรงนี้ ตารางแรกที่เราจะสร้างนะครับก็คือตาราง Category ใช้สำหรับเก็บหมวดหมู่ของสินค้านั่นเองเนาะ ก็พิมพ์ไปตรง Table Name ไปเลยนะ Category ต่อไปนะครับเราจะเพิ่มคอลัมน์ต่างๆนะ คอลัมน์แรกก็จะเป็นตัว category ID ตัวนี้ก็จะเป็น auto run นะ category underscore ID data type ตัวนี้ก็จะเป็น